ฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆนะ ฟังดีๆ จะได้ไม่ต้องถามบ่อย ใครที่มีปั๊มน้ำหอยโข่งแบบนี้ ต้องการจะแปลงให้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติ มีวิธีงบเบาๆ นี่ตัวนี้เป็นตัวแปลงปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับ ให้เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ คือปั๊มน้ำหอยโข่งอ่ะ ถ้าเราจะใช้น้ำเราก็ต้องเสียบปลั๊กใช่ไหมเลิกใช้ก็ต้องดึงออก แต่พอเราแปลงเป็นอัตโนมัติปุ๊บเนี่ยเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้เลยนะ พอเราเปิดก๊อกน้ำปุ๊บปั๊มทำงาน พอเราปิดปุ๊บปั๊มก็หยุดทำงานอ่ะชีวิตสะดวกสบายมากนะครับ มาดูกันว่า งบไม่ถึง 1,000 บาทเนี่ย มันทำให้เราแปลงปั๊มน้ำหอยโข่งเป็นอัตโนมัติได้อย่างไร ตามมาดู ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็มาดูก่อนเนี่ยเป็นปั๊มหอยโข่งธรรมดาธรรมดานะ อันนี้ข้างล่างทางน้ำเข้า ข้างบนทางน้ำออกนะ ไอ้ตัวนี้เป็นชุดแปลงนะครับ ข้างล่างนี่คือทางน้ำเข้านะ ข้างบนนี่คือทางน้ำออกเอาแกะออกมา โอเค เราจะพันเทปพันเกลียวแล้วก็ต่ออย่างนี้นะ ก็หมุนให้มันแน่นๆนะครับ มันจะได้ไม่รั่วนะ จะสังเกตเห็นว่าผมจะใช้ท่อทางออกอยู่ฝั่งนี้นะ น้ำออกฝั่งนี้ ตรงนี้ก็เราจะดูเป็นเพชรเกตนะ ตรงนี้เราจะต้องต่อสายไฟ แต่สังเกตเห็นว่าตรงนี้เขียนว่า power นะครับ อันนี้ power อันนี้ปั๊มนะ PUMP ปั๊มนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าสายไฟจากปั๊มเนี่ยจะต้องมาเข้าฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วฝั่งขวาเนี่ยเป็น power เนี่ยก็คือตัวเนี้ยก็จะไปเสียบกับไฟบ้านนะ โอเค นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะเนี่ย เราก็มีสายไฟเดิมของปั๊มน้ำมาเนาะ ทีนี้เราก็จะทำการตัดสายเนี่ยนะครับ ตัดสายตรงนี้ ก็ตัด การดูระยะเนี่ยก็คือฝั่งเนี้ยมันเป็นมอเตอร์มันจะเข้ารูนี้นะครับ ผมก็จะแบบเผื่อ ประมาณเนี้ย มันจะได้แบบ ต่อได้ง่ายๆนิดนึง โอเค นี่ฝั่งมอเตอร์นะ โอเคเราก็ได้ ปลอกสายไฟ จริงๆ ตัวนี้ถ้าใส่หางปลาได้ก็จะดีนะครับ แต่อันนี้ผมขี้เกียจนะครับ ผมไม่ใส่ นี่ฝั่งที่เราจะเสียบกับปลั๊กไฟบ้านเนาะ แล้วก็มาปลอกรอ โอเค อันนี้ก็มาเตรียมสายไฟฝั่งที่จะเสียบกับปลั๊กบ้านนะ โอเค แล้วก็เตรียมพร้อมละนะอย่าลืมนะ ถ้าใครจะใส่หางปลาให้สวยๆงามๆเรียบร้อยก็โอเคก็ใส่ไป <coughs> ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งปั๊มฝั่งขวาเป็นฝั่ง power นะอ่ะทีนี้เราจะถอดฝาครอบนี้ออกมาเพื่อต่อสายไฟนะครับ โอเค อย่าลืมนะฝั่งนี้ฝั่ง power นะก็คือเป็น สายไฟอย่างเงี้ย เราต่อไปเลยก็ได้ ก็ตรงนี้จะเห็นข้างบนเป็นสายลายสายกราวแล้วก็สาย นิวตันเนาะ แต่กรณีนี้ผมมีแค่สายลายกับสาย นิวตันนะผมก็จะใส่แค่2สาย ข้างบนเป็นสายลายนะครับแล้วก็ตามด้วยสายนิวตันด้านล่าง เขาจะมีตัวหนังสือบอกนะครับเราก็ใส่ตามเขาได้ โอเคเสร็จไปฝั่งหนึ่งละ ทีนี้ฝั่งมอเตอร์นะ เราก็จะลืม โอเคแล้วก็แทงเข้ามานะครับแล้วก็ใส่ตรงสีเนาะ โอเคก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเนี่ยต่อง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ยึดฝาครอบนี้กลับเข้าไป โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยเห็นไหม ในที่สุด เราก็ได้ปั๊มน้ำของเราเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ก็ ไปต่อน้ำนะตรงนี้ก็เป็นน้ำทางเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นทางออกนะแล้วก็ใส่วาล์วซะ เราไม่จำเป็นต้องใส่เช็ควาล์วนะวาล์วกันกลับไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าในเนี้ย ในตัวนี้มันจะมีวาล์วกันกลับของมันอยู่แล้ว แล้วก็จะมี ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นถังไนโตรเจนด้วยนะครับ เป็น pressure switch ด้วยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เพียง 950 บาทถูกมากนะครับ ถูกมากในการที่จะแปลงปั๊มน้ำหอยโข่งเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ไปทำเองก็ได้นะครับ ดูวิธีการต่อสายไฟการต่อท่อเนี่ยจากผมนะครับ ก็สนใจจิ้มซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ ตัวนี้